สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับบิ๊กกี้แครี อยู่กับอ่านไปขอนแก่นจ้า บรรยากาศแบบนี้แดดๆร้อนๆแบบนี้ เราก็ต้องสดอะไรร้อนๆที่มันถาโถมบุ้ม <laughs> เพิ่มความเผ็ดความร้อนให้กับตัวเองนะคะ และถ้าจะสดอะไรร้อนๆตอนนี้ คงหนีไม่พ้นมาล่าหม้อไฟบุ้ยเพราะอะไร เพราะว่าอยู่ในเทรนด์ไง และได้ข่าวว่ามีร้านมาเปิดใหม่ เปิดตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืน ซึ่งคนต่อแถวเยอะมาก อยู่ที่ G ไนน์ Trendy Mall นี่ ร้านยังไม่เปิดนะ แต่แอบมาก่อนเขาจะอ้อนวอนให้เขาเปิดให้กินก่อน มาค่ะพี่จะพาไปซีม ซีมยังแบบแซ่บๆ เผ็ดร้อน มา นี่ฮาวฉวนล่าหม้อไฟ สาขาถนนกลางเมืองขอนแก่นนะคะ เอ้าบัดนี้ฮอตแล้ว เปิดไปนอเปิดอะไรเนาะ
ชวนล่าหม้อไฟสวัสดีค่ะ
นี่ห่าวค่ะ ว่างไหมคะว่าง
ว่างค่ะคุณลูกค้า
มาหนึ่งที่ค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเชิญด้านในได้เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ อุ้ยนี่ถามหน่อย มีสาขาทั่วประเทศเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
รถนะนี่เพิ่งมาเปิดที่สาขากลางเมืองขอนแก่น กล้าพูดนะว่าไม่ค่อยได้กินหม่าล่าหม้อไฟเท่าไหร่นี่ก็นี่ครั้งแรกเทื่อแรกเฮ็ดหยังกระซางเฮ็ดว่าเป็นโปปาจังหวะโปปาแต่ว่าได้ข้าวมันแซ่บเพราะก็ต้องกิน คือดังแห้งใน TikTok เห็นดู เห็นใน TikTok ตลอด ปกติจะเห็นบิ๊กกี้นะแพลตฟอร์มพิ TikTok หากินนะครับวันนี้ก็จะมากินนี่แหละสกินให้เบิงซึ่งก็รัวเป็นยังไง ก็เลยเลือกน้ำน้ำซุปที่เป็นเอ่อ เสฉวนเพราะว่าเป็นน้ำซุปที่ว่าเป็น signature ของร้านเนี่ยแล้วก็เอาซุปดูกเข้าเป็น feel แบบเอาเผ็ดแล้วก็ต้องมากินซุปดูกเพิ่มเพื่อแบบว่ามันตัดเลี่ยนตัดอย่างไปสั้นเมนู เอากระแสบไปล่ะ อืม น้ำจิ้มนะ เขามีอยู่ห้าตัวบิ๊กก็สั่งมาหมดทั้งห้าตัวเลยเป็นบุฟเฟ่อะไรยี่สิบเก้าบาทถ้วยละยี่สิบเก้าบาทเลิศเลิศแต่ว่าไม่อั้น ถ้าเรามาชิมเราก็ต้องชิมมันครบทุกอันอันนี้สำหรับเด็กนะฮะเป็นแบบง่า กับ baby baby แม่จิ้มเพราะเด็กจิ้มเพราะไอหัวมีน้ำจิ้มมึงสินะแล้วก็มีสูตรง่าของเพลินโคเลโคเลเล็กน้อยข้น อืมก็ได้อันนี้พอดี นี่เราลองชิมพริกหม่าล่า สำหรับมันต้องเผ็ดร้อนหน่อยๆเด้อ อืมอุ้ยอันนี้อร่อย เอาแซ่บ พริกเผาพริกเผามาล่าอร่อย ส่วนอันนี้นะคะ อันนี้เป็นซอสถั่ว อร่อย เอ้าน้ำจิ้มเขาอร่อยนะ อ๋อน้ำซอสถั่วอร่อยจังกินเล่นไหม สมมติว่าถ้าเอาข้าวเหนียวมากินมันบอก กระสิจิ้ม จิ้มจำกิน <laughs> แสบไอ้ซอสถั่วอร่อยมากเป็นกลิ่นถั่วหอมขึ้นมาเลย และอันนี้เลยนะคะ เขาบอกว่าน้ำจิ้ม สูตรพิเศษ น้ำจิ้มสูตรพิเศษจากเชฟปอน ใส่พูดเชฟปอนไม่ใช่อยากเห็นเชฟปอนนี่ก็เลิศแท้ เชฟปอนจะก็เห็นน้ำจิ้มแซ่บเป็นเชฟปอน อร่อย วะ นี่ติพยาปอนน่ะ โอปาดไอ้เจ้าเฮ็ดแซ่บไปรีอาเชฟ สรุปว่าอันรีวิวแบบตรงๆ เชฟปอน ก็สูตรพิเศษนะคะเฮีย แกทำกับน้ำจิ้มอร่อยนะบิ๊กชอบหมดเลยน้ำจิ้มทุกน้ำจิ้มแต่ว่า baby บิ๊กคงไม่ทานเพราะว่าบิ๊ก baby แบบ ซอสเด็กก็ให้กินเด็กนะฮะบิ๊กก็เลือกมาชิมดูให้รู้ว่ามันเป็นแบบไหน ขอบคุณเด้อเชฟปอนที่เจ้าเฮ็ดน้ำจิ้มให้กินแซ่บๆเด้อเชฟปอนจาก Master Chef Thailand นะคะก็เชียร์แกอยู่ พ่อเชฟปอนจะไปเศร้าเมอยซะให้หนูกินผู้เดียวซะแซ่บๆเนาะเชฟน้องเอาเชฟปอนไปไว้ในที่พักผ่อนของเชฟเถอะ ไม่เป็นสีอ่อนแล้วมานั่งเบิ้งฉันกินเข่าเนาะสาวนี่กระดาษ <laughs> เดี๋ยวพูดถึงเรื่องเครื่องดื่มก่อนนะคะ เอาบัดนี้เขาจะกินน้ำด้วยบาทนี้เขาบอกว่าที่ฉวนล่าเนี่ยนะฉวนล่าหม้อไฟเขามีเครื่องดื่มที่มานำเข้าจากประเทศจีนโอ้หลากหลายแห่งกินอหย่างนอบาทนี่สิดื่มอหย่างล่ะ บ่หุ่นจักจักยางมีรูปสมรูปหยังรูปบัก องุ่นอหยังอีกบัก น้ำชาเขียวบอกเว้ยอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไร แห้ว แห้วสิดื่มแห้วได้บาทนี่ น้ำแห้วเหรอเป็นยังไงไม่เคยกินน้ำแห้วเลย water chestnut drink เป็นยังไง water chestnut drink อุ้ย chestnut drink น้ำแห้วกินพูดเดียวเนาะ ซิมเบิง อุ้ยหอมหอมแห้วเลยหอมแห้วขึ้นมาแบบขึ้นดังเลย อันนี้นะคะเครื่องดื่มนี้ไม่ได้มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะคะเป็นน้ำแห้วจากประเทศจีนนะคะ อุ้ยมีเนื้อแห้วด้วยแกเอาก็แสบแท้แต่แสบแท้ อืมเออพอดูดขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะมี texture ของแห้วมาตัดกับน้ำแล้วน้ำก็ไม่ได้หวานแบบหวานแบบน้ำตาลน้ำเชื่อมนะเป็นน้ำแห้วที่แบบว่าเออเป็นกลิ่นและแห้วจริงๆของกินอยู่นี่นะคะก็เยอะเขาบอกว่ามีเจ็ดสิบกว่ารายการเจ็ดสิบเมนู เริ่มต้นที่ห้าบาทแกห้าบาทของแบบเขาจะกินตั้งใดเขาก็ลายแต่ห้าบาทนี่ไม้สีเขียวห้าบาทไม้สีเขียวห้าบาทอันนี้ปูอัดรอเอาปูอัดก่อนเอา เผ็ดร้อน เป่าไหมเป่าเนาะ อืม อร่อย มาเลย มาล่ามันก็เลิศเนาะ มาล่าอร่อยมากเลยนะ จะบอกว่าซุปเสเสฉวนเนี่ย คือ number one อันนี้ซุปกระดูกหมู อืม ไม่แห้ง ขอพูดอีกรอบหนึ่งก็คือว่า ย้ำเลยว่าสีเขียวห้าบาท สีเหลืองสิบบาท สี ม่วง ยี่สิบบาทอ่ะแล้วก็มีเป็นถาดเป็นถาดเป็นคอนโดเนี่ยถาดละยี่สิบบาท ส่วนถาดสี ถาดสีสีสีขาวนะยี่สิบบาท ถาดสีแดงเนี่ยสามสิบบาท ถาดดำก็ห้าสิบบาท เดี๋ยวมาดูกันทีละอันจะกินให้ดูทีละ step อันนี้ก่อน เอาพักกันต้มก่อน อุ้ยนี่ชอบอันนี้เห็ด ขอต้มแบบว่าเป็น feel น้ำซุปดูก่อนก็แล้วกัน อุ้ย <laughs> นี่ไหม ให้เอาเห็ดไปทัวร์ป่ะ อันนี้สิบบาท เห็ดสามอันโอ้ยพอกินนะแกเอาเมื่อกี้กินหมดไปกี่บาทนี่ ตอนนี้ไปหมดไปสี่สิบบาทแล้ว อิ่มเลยได้ไหม ไม่ได้นะ เรามากินต้องกิน แบบเวอร์วัง โอ้นี่ไง ไอตัวถาดอันนี้สันคอ นี่นี่อ่ะแม่มาหาหนูก่อนเออ นี่ถาดสีขาว ยี่สิบบาท สันคอหมู มีสันคอหมูหมูสามชั้นนะ ก็มีหลากหลายให้เลือกเด้อ แล้วก็อีกอย่างนี่ สีแดงบ่ ไส้เป็ด อุ้ยแก สีแดงไส้เป็ด ไส้เป็ดอันนี้สามสิบบาท สีแดงสามสิบบาท เป็นพวกแบบเครื่องใน เป็น feel แบบเครื่องใน เอามาก่อน เอามาก่อนให้กินเลือกก่อน เอออันนี้ด้วย เอาไก่ไก่ด้วย เนื้อไก่ฉันชอบเนื้อไก่ เอาต้มหน่อยลูก อ่ะเออเครื่องใน อันนี้สีม่วงนะ ส่วนสีม่วงนี่ก็ยี่สิบบาท เป็นเครื่องในนะคะ สีม่วงเครื่องในยี่สิบบาท เครื่องหัวใจไก่ อุ้ยแกฉันชอบไส้หมูทำไมฉันชอบทุกอย่างเลยอ่ะ มันอ๋อก็คือเราอ้วนนี่เองนะ ดูหุ่นได้จากการกินอ้วนเขากินหลายแบบบอง สีม่วงอุ้ยลืมมาใส่ถ้วยของอะไรที่ใส่นี่ยี่สิบพ่อก็กินไปโลดว้ายมีอันนี้ด้วยแม่ สรุปว่าฉันมากินอะไรห้าบาทหรืออะไรยี่สิบนี่ เลิศ สามสิบ ผ้าขี้ริ้ว สบายนาง รอนางเดือดนิดนึง เราควรเอาหมูพวกนี้ร้อนๆฮะนี่ หมูสไลด์ สุดท้ายนี้ก่อนจะจบรายการนะ ขอแนะนำเลยว่าใครที่อยากกินหม่าล่าหม้อไฟบิ๊กขอแนะนำเลยว่า นี่ค่ะฉวนล่าหม้อไฟอยู่ถนนหน้าเมืองนะคะ อยู่ตรง G ไนน์ Trendy Mall กล้าพูดเลยว่าอร่อยจริง ถ้าไม่อร่อยบิ๊กไม่มากินให้ดู ไม่มาชิมให้ถึงที่เลยนะ ขอฝากรายการไปขอนแก่น ติดตามไว้เลยนะคะ ผ่านช่องขอนแก่น Let's Go กด subscribe กดกระดิ่งก็ได้ นี่ แล้วเพื่อจะตามว่าเราจะไปไหน เพราะขอนแก่นเรามีหลากหลายให้ไป หลากหลายให้กินและหลากหลายผู้ชายด้วย <laughs> โอเค แล้วเจอกันใหม่นะคะ ตอนต่อไป บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ